สวัสดีครับ มาพบกับช่องยุทธหนองไผ่ฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการอนุบาลลูกไก่ ตอนฝนตกนะครับ ฝนตกมา สองวันแล้วครับ ยังไม่หยุดเลยนะครับ เราจะทำเราจะมีวิธียังไงนะครับ มาดูกันนะครับว่า ทำยังไง วิธีการอนุบาลลูกไก่ทำยังไงนะครับ เราจะ ใช้ผ้าคลุมไว้นะครับ นะครับ เราจะไม่ให้ลม เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จะไม่ให้ฝน โดนนะครับ ละอองฝนก็ไม่โดนนะครับนะครับ แล้วก็เราจะเปิดไฟไว้ ตลอดนะครับ ไม่ปิดนะครับ ทุกครั้ง ช่วงหน้าร้อนเราจะ ปิดนะครับ ตอนกลางวันเราจะปิด ตอนกลางคืนเราจะเปิดนะครับ แต่ช่วงหน้าฝนเนี่ยอากาศหนาวเย็นนะครับ เราจะไม่ ปิดไฟนะครับนะครับ ตกมาสองวันแล้วนะครับ ฝนยังไม่หยุดเลยนะครับ แต่ว่าลูกไก่เรายังแข็งแรงดีนะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมนะครับว่าน้ำนี่ต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับ ลูกไก่เราไม่เหงา ไม่หนาวเลยครับ เพราะว่าเรา ไม่เราไม่ให้ ลมโดน ลูกไก่เราเลยนะครับ นะครับ เราเปิดไฟให้ตลอดนะครับ ลูกไก่เรายังแข็งแรงดีนะครับ วิ่งเล่นดีนะครับ อัตราการรอดเราเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นะครับ กรงนี้ กรงนี้จะมีอยู่สองร้อยตัวครับ อีกสามวันเราพร้อมส่งนะครับ ตอนเย็นเราจะ ทำวัคซีน นิวคาสเซิลหลอดลมอักเสบนะครับ วัคซีนรวมนะครับ แล้วก็ ชุดนี้เป็นลูกไก่ เดือนกว่าแล้วครับชุดนี้ครับ ประมาณเดือนเดือนกว่าครับ เราก็ต้องเปิดไฟนะครับ ตอนอากาศหนาวครับ นะครับ เราหาผ้ามาคลุมไว้นะครับ ลมเข้านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็รุ่นใหญ่แล้วครับ ตอนนี้ก็จะเป็นไก่สายพันธุ์แท้นะครับ ไก่ไข่สายพันธุ์แท้ต่างประเทศเรานะครับ มีอยู่หลายสายพันธุ์นะครับ ประมาณเดือนกว่าเหมือนกันครับ นะครับ เมื่อคืนไฟดับครับตัวนี้ครับ พวกนี้เรา พวกนี้ก็จะเป็นลูกไก่ สายพันธุ์แท้ต่างประเทศของเราด้วยนะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์ครับ รุ่นอายุสองสัปดาห์ถึงสี่สัปดาห์นะครับวันนี้ครับ เราจะบังเราจะเอา ที่บังลมข้างๆไว้เลยนะครับ ไม่ให้ลูกไก่โดนลมนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนครับ ไม่ให้ละอองฝนโดนนะครับ ถ้าละอองฝนโดน ตาจะเจ็บได้นะครับ ป่วยได้นะครับ วัคซีนเราก็ต้องให้นะครับ วัคซีนช่วยป้องกันนะครับ ป้องกันพวกโรคหวัดครับ แล้วก็มียาผสมน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ มีอีกรุ่นหนึ่งครับนี่ครับ รุ่นนี้จะโตขึ้นมาหน่อยครับ รุ่นอายุเกือบสองสัปดาห์แล้วครับตอนนี้ครับ ประมาณ สัปดาห์กว่าครับรุ่นนี้ครับ ประมาณ สิบวันครับรุ่นนี้ครับ ยังแข็งแรงอยู่นะครับ รุ่นนี้เหลืออยู่ร้อยตัวครับรุ่นนี้ครับ เราจะ เอาไปส่งพรุ่งนี้ครับ รุ่นนี้เหลืออยู่ประมาณ รุ่นนี้เหลืออยู่ร้อยตัวนะครับ เราก็ใช้ผ้าคลุมไว้เหมือนกันนะครับ ใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดล้อมด้านข้างนะครับ ใช้ผ้าคลุมข้างบนนะครับ ไม่ให้ลมเข้านะครับ แล้วก็ มาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้เราเอาไว้ในห้องนะครับ รุ่นนี้ รุ่นนี้เรา เอาไว้ในห้องเราไม่ต้องเอาผ้าคลุมนะครับ นะครับ เป็นแรกเกิดครับ อายุประมาณวันสองวันครับ อายุประมาณสองวันครับนะครับ เราใช้สังกะสี ไว้ข้างบนนะครับ เพื่อให้ ความ ร้อนสะท้อนลงมาครับ เพื่อความอุ่นเพิ่มความอุ่นครับนะครับ รุ่นเล็กเราจะเปิดไฟสองหลอดเลยนะครับ รุ่นนี้อยู่รุ่นนี้ก็มีอยู่ประมาณสองร้อยตัวครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็ กำลังจะออกอีกนะครับ อยู่ในตู้ฟักไข่ครับรุ่นเดียวกันนะครับ ห่างกันประมาณสองวันนะครับ ไก่เราแข็งแรงนะครับ เรา ทำความสะอาดตู้ฟักทุกเดือนนะครับ รุ่นนี้ อาหารอย่าเพิ่งให้เยอะนะครับ ให้กินพอประมาณนะครับ เพื่อจะป้องกันโรค ท้องโรคพวกโรคบิดพวกอะไรนะครับอย่าเพิ่ง ให้กินเยอะครับ ระบบการย่อยยังไม่ดีนะครับ แล้วก็ เราก็มีอยู่ในตู้ฟักอีกนะครับ จุดหนึ่งครับ ในตู้ฟัก เหลือไม่เยอะครับ แต่ว่าไข่เราก็มีเยอะนะครับไข่ ไข่เราก็มีหลายร้อยฟองครับ ครับ มีทั้งไก่บ้านทั้งไก่ไข่สายพันธุ์แท้ครับ แต่ว่าไก่บ้านจะเยอะกว่านะครับ อันนี้เป็นไก่ ไข่สายพันธุ์แท้เรานะครับ ครับ มีชัดเช็คกับบาร์พีนะครับ เราจะเขียนวันที่ไว้นะครับ ถ้าครบสิบแปดวันเราจะเอาลงไว้ข้างล่างนะครับ เอาไว้ ให้ลูกไก่เกิดนะครับนี่ครับ ลูกไก่จะออกที่ประมาณ ยี่สิบวันนะครับ เรารู้วิธีการ เราเรารู้วิธีการอนุบาลลูกไก่ ช่วงฝนตกนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ ถ้าใครสนใจลูกไก่บ้าน โทรมาที่ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดี